มาคือความเข้าใจกิ่งกิ่งคิดว่าสิบใบแต่ว่าทีมงานบอกว่านับแล้วได้ทั้งหมดสิบห้าใบ แต่กิ่ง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 ดีใจนะเหมือนที่กิ่งบอกที่กิ่งพูดทุกคนอย่าดราม่ากิ่งดีใจที่น้องเอา เรื่องกระเป๋าสิบห้าใบอ่ะคือทำไมต้องไปเอาไปดราม่าอะไรกันเยอะแยะมากมายจนน้องแน็กชาลีอ่ะเข้ามาตอบกลับเองเห็นปะพี่จะบอกให้น้องเอาไปไม่ใช่ว่าไม่อยากให้น้องเอาเราโคตรดีใจ คุณจะไปดราม่าอะไรนักหนาฉันคนให้ฉันยังไม่ได้แบบว่าซีเรียสอยากให้เป็นร้อยใบนู่น
กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาจนได้ค่ะท่านผู้ชมสำหรับสาวเกาหลีที่กำลังมาแรงในบ้านเราเลยนะคะอย่างจีกามินหรือว่ากามินคู่จิ้นคู่ฟินของหนุ่มแน็กชาลีค่ะที่ล่าสุดกามินกับแน็กชาลีได้ควงกันไปออกรายการแฉซึ่งทุกอย่างก็ดูแฮปปี้ไปหมดนะคะทว่าจู่ๆดราม่าเกิดขึ้นมาซะงั้นค่ะท่านผู้ชมเมื่อมีการไลฟ์สดเบื้องหลังที่กามินนะคะหลังจบรายการค่ะเผยแพร่ออกมาบนโซเชียลนะคะเป็นตอนที่กามินกำลังเลือกหยิบกระเป๋าสตางค์สายมูค่ะของแบรนด์มีมนซึ่งมีคุณกิ่งบุญมณีอ่อนวรรณะนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะและเป็นสปอนเซอร์ให้กับกามินและแน็กชาลีในรายการแฉเทปดังกล่าวโดยกามินค่ะได้เลือกหยิบกระเป๋าของคุณกิ่งไปจำนวนหลายใบตามที่คุณกิ่งได้บอกนะคะ แต่ดันมีชาวเน็ตรายนึงค่ะนำคลิปจากไลฟ์สดไปตัดต่อและเผยแพร่นะคะพร้อมกับเขียนข้อความว่ารายการแฉน้องชอบกระเป๋ามากเลยกระเป๋าของคุณกิ่งยิ่งหอมมากด้วยจากนั้นก็มีคนเข้ามาดูกันเป็นจำนวนมากค่ะและในเวลาไม่กี่นาทีก็มีคอมเมนต์เขียนเข้ามาแบบรัวๆนะคะและปรากฏว่ามีบางคอมเมนต์เขียนไปในเชิงที่ไม่พอใจนะคะออกมาทางแซะเบาๆค่ะอย่างเช่นเอาไปเยอะต้องจ่ายตังค์ปะคะกามินได้ไปสิบห้าใบอีโมจิหน้าอึ้งบางทีก็ควรเกรงใจบ้าง ทางด้านของคุณกิ่งเจ้าของแบรนด์กระเป๋าค่ะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะพูดถึงประเด็นดังกล่าวทันทีนะคะว่าทุกคนอย่าดราม่าเธอดีใจด้วยซ้ำที่น้องเอาไปหลายใบเพราะว่ามันจะยิ่งดีต่อตัวเธอเธอยิ่งชอบยินดีมากๆเลย
ยังไม่ได้เอามาให้น้องเลือกกิ่งบอกว่าน่ามีอีกตัวหนึ่งนะเอามาให้น้องเลือกหน่อยน้องแน็กก็ยกมายกมาให้กามินเลือกเขาก็หยิบเขาก็หยิบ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 คือความเข้าใจกิ่งกิ่งคิดว่าสิบใบ แต่ว่าทีมงานบอกว่านับแล้วได้ทั้งหมดสิบห้าใบ <laughs> ก็เลยหยอกนี่ไงว่าเพื่อนสองคนสิบห้าใบ แต่กิ่งดีใจนะเหมือนที่กิ่งบอกที่กิ่งพูดทุกคนอย่าดราม่ากิ่งดีใจที่น้องเอาเพราะว่ายิ่งถ้าน้องเอาไปให้คนเกาหลีเอาไปให้เพื่อนหรือฝากไปให้พ่อแม่พี่น้องอะไรของน้องก็แล้วแต่เฮ้ยมันยิ่งดีต่อตัวกิ่งนะ
ต่อมาทางหนุ่มแน็กชาลีนะคะก็ทนไม่ไหวค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็นยาวเหยียดปกป้องสาวกามินแทนเจ้าตัวในโพสต์ของชาวเน็ตรายดังกล่าวนะคะผมเป็นคนบอกให้หยิบเองครับและพี่กิ่งเป็นคนน่ารักมากๆเวลาเราเลิกรายการแล้วพี่กิ่งจะให้กระเป๋าผมไปฝากคุณแม่และเพื่อนและพี่สาวตลอดครับและผมต้องการให้เขาได้ใช้จริงๆด้วยเหมือนผมที่ใช้จริงๆด้านเจ้าของโพสต์ได้ตอบกลับทันทีนะคะว่าตกใจกับคอมเมนต์เยอะมากขอบคุณน้องแน็กที่มาสยบทุกดราม่านะคะรักๆกอดกอด ก่อนที่หนุ่มแน็กชาลีนะคะจะได้เขียนข้อความสุดท้ายตอบกลับอีกว่าเพราะว่าผมกับกามินยังต้องทำงานกับพี่กิ่งต่ออีกหลายงานครับพี่กิ่งน่ารักกามินน่ารักล่ามของผมน่ารักมากๆครับขอบคุณทุกคนครับ งานนี้ค่ะท่านผู้ชมทำให้คุณกิ่งนะคะต้องออกมาเคลื่อนไหวเดือดอีกรอบสองวอนให้หยุดดราม่านี้นะคะเพราะว่าตนเนี่ยเป็นคนให้แท้ๆยังไม่เดือดร้อนเลยแต่ตอนนี้กลายเป็นว่ามีคนมาเดือดร้อนแทนจนทำให้แน็กชาลีต้องออกมาคอมเมนต์นะคะซึ่งเธอค่ะบอกเลยว่าหากใครจะดราม่าอีกจะฟ้องให้ดูเพราะว่ารู้สึกสงสารคนที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้
อันนั้นกิ่งงงมากเลยค่ะกิ่งงงมากเลยคือทำไมต้องไปเอาไปดราม่าอะไรกันเยอะแยะมากมายจนจนเนี่ย น้องแน็กชาลีอ่ะจนน้องแน็กชาลีอ่ะ เข้ามาตอบกลับเองเห็นปะ เข้ามาตอบกลับดราม่าซึ่งแบบ กิ่งอ่ะสงสารน้องมากเลยคือน้องแน็กต้องได้เข้าไปตอบกลับเองแสดงว่าคือด้วยความที่น้องแน็กต้องต้องสงสารกามินที่โดนดราม่าแบบนี้หรือคุณจะไปดราม่าอะไรนักหนา ฉันคนให้ฉันยังไม่ได้แบบว่าซีเรียสอยากให้เป็นร้อยใบนู่นไม่ได้แบบว่าว่าน้องเลยแต่คนที่ฟังแค่แบบแค่หนึ่งวิสองวิฟังแค่นาทีเดียวแค่คำที่ว่าแบบเก็บตังค์ที่ใครได้คะอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เอาไปปั่นเป็นกระแส คุณจะไปดราม่าทำไมคุณจะไปหนึ่งไม่ต้องดราม่ากิ่งว่ากิ่งกิ่งกิ่งเครียดกิ่งซีเรียสไปคิดค่ากระเป๋าหรือกิ่งพูดเยอะสองไม่ต้องดราม่าว่าทำไมน้องต้องเอาเยอะสามไม่ต้องดราม่าว่าทำไมทีมงานถึงไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องบอกมีแต่บอกให้น้องเอาไป คำว่าพูดเล่นคุณต้องเข้าใจในชีวิตของคุณไม่มีคำว่าพูดเล่นเลยเหรอในชีวิตของคุณมีแต่เรื่องซีเรียสตลอดเวลาเหรอแค่ถามเก็บตังค์ที่ใครได้นี่มันซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอแล้วการที่น้องเอาไปสิบห้าใบมันโคตรดีเลยอ่ะมันเป็นการตลาดให้กิ่งเป็นการโปรโมทกระเป๋ากิ่งไปในตัวด้วยซ้ำแล้วกิ่งอ่ะห่วงความรู้สึกน้องเรื่องของเรื่องที่กิ่งพูดอยู่เนี่ยกิ่งห่วงความรู้สึกน้องกิ่งถึงบอกถ้าใครเอาไปดราม่าอีกกิ่งจะฟ้องให้ดู
อย่างไรก็ตามค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่คุณกิ่งได้ออกมาเคลื่อนไหวดังกล่าวนะคะก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมจากเธอจากหนุ่มแน็กหรือว่าทางกามินอีกนะคะแต่หากว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวทาง TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ